สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง หนาวจัดร้อนจัดครับผมก็ไก่เหมือนเดิมครับผมไก่มีอาการปรับตัวไม่ทันก็ป่วย ตัวนี้เจ้าตัวนี้ก่อนนี้หน้านี้ก็เคย ขี้ไม่ออกมาครั้งหนึ่งแล้วแหละ พอดีนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนก็พอดีผมไม่อยู่ ซุ้มก็ ออกมาแล้วก็ คือเขาวิ่งอ้อมซุ้มอ่ะวิ่งเยอะเกินอ่ะ จนแบบว่าเหนื่อยสงสัยกล้ามเนื้อจะฉีกก็ ส่งผลให้ กระเพาะไม่ย่อยมา2 วันครับผมเนี่ย ช่วงปีใหม่ด้วยเนาะช่วงปีใหม่ด้วยก็ไม่ค่อยว่างเนาะผมก็ต้อง มีธุระไปทั้งนู้นทั้งนี้ก็ มีธุระไปหลายที่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขามาจับดูอ้าว กระเพาะไม่ย่อยครับผมเนี่ย หน้าเริ่มซีดแล้วก็ตัวจะเริ่มผอมครับผมเนี่ย ไก่เนี่ยถ้าเกิดเขามีอาการป่วยเนี่ยเขาจะทรุดไวมากครับผมวันสองวันเนี่ยจะเริ่มมีอาการทรุดแล้วเนี่ยเริ่มผอมแล้วเนี่ย หน้าก็เริ่มซีดครับผมเนี่ยถ้าเราไม่รักษาเนี่ยหน้าจะซีดลงไปเรื่อยๆแล้วก็หนักไปเรื่อยๆผมก็วิธีการรักษาไก่กระเพาะไม่ย่อยมันก็รักษาได้ง่ายๆครับผมก็ด้วยวิธีการผ่าแล้วก็ด้วยวิธีการกรอกน้ำ แล้วก็ ขยอกเอาอาหารนี่ออกให้หมดพอดีในนี้เป็นข้าวเปลือกล้วนๆครับผมเนี่ย ก็วิธีของผมอันนี้จะไม่ผ่าครับผมจะไม่ผ่าถ้าผ่ากระเพาะเนี่ย ตัวหนักๆผมจะผ่ากระเพาะตัวที่แบบว่าหนักจริงๆอ่ะจะผ่ากระเพาะแต่ตัวนี้ก็ ร่างกายยังพอได้อยู่เพียงแต่หน้าซีดแล้วก็มีการเหงาซึมนิดหน่อยแล้วก็ขี้ขาวขี้เขียวพ่วงมาด้วย ผมก็จะ มาทำการกรอกด้วยน้ำก็เหมือนเคยครับผมคลิปก่อนๆผมเคยลงไปแล้วแหละแต่ว่า ผมได้นำออกไปแล้วแหละคือมัน เริ่มเก่าแล้วเนาะมันเริ่มเก่าภาพมันเริ่มไม่ชัดไม่อะไรแล้วผมก็นำออกก็ได้ก็มาทำคลิปใหม่ นี่ครับผม สายตัวนี้เป็นสายออกครับผมสายออกตัวนี้ก็เป็นฝาขวดน้ำปกติฝาแหลมๆแล้วก็เอาสายออกสวมเข้าไป เพื่อกรอกน้ำกรอกง่ายๆครับผมก็ ไม่มีอะไรครับผมน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละกรอกฟองน้ำ ก็มาดูวิธีการกรอกของผมเลยครับผมวิธีการทำผม เขาป่วยต้องรักษาครับผมเนี่ยต้องรักษา จับอ้าปาก สายเนี่ยค่อยๆย้อนลงไปครับผม ย้อนลงไปแล้วก็จับดูครับผม มันเป็นวิธีการรักษาเขานะครับผมเป็นวิธีการรักษา กรอกเข้าไปเต็มกระเพาะเขาเลยครับผมเนี่ย จับดูครับผมจับดูที่เหนียงเขา เต็มแล้ว ออกครับผมออกเนาะ นี่ครับผมคลึง ใช้มือคลึงบริเวณ กระเพาะเขาเพื่อให้อาหารที่เขาเกาะกันเป็นก้อนน่ะแตกตัวตัวไหนไม่ดิ้นใช้มือซองนี่เลยครับผมซองเนี้ยเพื่อเราจะใช้นิ้ว เนี่ยไปบีบที่กระเพาะของเขา น้ำเขาจะได้ไหลออกมาเดี๋ยวดูครับผม ครับเห็นไหมครับเม็ดข้าวจะเริ่มไหลออกมาเนี่ยจะมีเม็ดข้าวไหลออกมาครับเห็นไหมครับ เม็ดข้าวจะไหลออกมาเนี่ย ข้าวเปลือกล้วนๆครับผมเนี่ยพวกนี้ย่อยไม่ได้ครับผมย่อยไม่ได้ ปล่อยไว้เนี่ยมีแต่จะหนักแล้วก็จะตายครับผม เนี่ยมือเนี่ย มือเนี่ยซองอกแล้วก็บีบที่กระเพาะเข้าไปด้วย เขย่า เขาก็จะไหลออกมาเห็นไหมครับ เขาจะไหลออกมา เศษอาหารจะเริ่มไหลออกมา เขย่าเลยครับผมเนี่ยเขย่าเลย จะเหม็นนะผมเนี่ยจะเหม็น คือเขาบูดครับผมเนี่ยเขาจะบูดอยู่ในกระเพาะเนี่ย อาหารบูดแล้ว เขย่าเรื่อยๆครับผมเนี่ย เขาจะออกมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับเนี่ย ของเสียที่อยู่ในกระเพาะเขาจะออกมา เม็ดข้าวก็จะไหลออกแบบนี้ นะครับ ไหลออกเรื่อยๆเลยเนี่ย แล้วก็ทำอีกครับผม ผมก็จะทำแบบนี้ ทำจนกว่าอาหารในกระเพาะเขาจะออกหมดอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้ว ออกไปเยอะแล้ว ทำสัก2 ครั้งถึง3 ครั้งก็น่าจะออกหมดนะผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ข้าวเปลือกที่เขาร่วงลงมาครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ เศษข้าวเปลือก ครับผม เหม็นครับผมเหม็น เหม็นมาก เพราะว่าเขาเป็นของเสียเนาะ เป็นของเสีย แต่ผมก็จะกรอกน้ำเข้าไปอีก
ครับหลังจากที่ผมทำการล้างเสร็จแล้วก็นี่ครับผมก็ เหลือนิดหน่อยครับผมเนี่ยสภาพร่างกายก็มีซึมๆนิดหน่อยครับผมเนี่ยในกระเพาะก็เริ่มหมดแล้ว หลังจากนี้ผมก็ จะทำการ ให้เกลือแร่ครับผมให้เกลือแร่ผสมน้ำให้กิน สักครึ่งกระเพาะครับผมยังไม่ให้อาหารนะผมจะงดอาหาร งดอาหาร1มื้อครับผมงดอาหาร1มื้อ หลังจากให้เกลือแร่เสร็จผมก็จะฉีดด้วย ยูคาครับผมฉีดด้วย ยูคา1 ซีซีครับผม1 ซีซีแล้วก็งดอาหาร1มื้อครับผม1มื้อมื้อต่อไปให้เป็นอาหารอ่อนครับผมมื้อต่อไปให้เป็นอาหารอ่อน ก็จะให้เป็นข้าวสุกครับผมข้าวสุกในมื้อแรกหลังจากงดอาหารมา1มื้อครับผม พอมื้อที่2จะให้เป็นข้าวสุกผสมหัวอาหารครับผมถ้าเขา ย่อยปกติแล้วเราก็จะให้เป็นข้าวสุกผสมหัวอาหารให้กินไปอีก 2-3 วันครับผม 2-3 วัน หลังจากนั้นก็หลังจาก 2-3 วันก็ให้กิน ข้าวเปลือกปกติแล้วก็สังเกตอาการต่อไป แล้วก็ ปล่อยครับผมปล่อยปกติเลยคือปล่อยเขาอยู่ปกติหรือใครจะขังสุ่มก็ได้แต่ผมนี่ก็จะปล่อยอยู่กับตัวเมียปกติเพราะว่าไก่ตัวนี้ผมปล่อยอยู่แล้ว นี่ผมก็ทำง่ายๆครับผมทำง่ายๆสำหรับไก่กระเพาะไม่ย่อยเนี่ย เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันได้ครับผมเนี่ยทำง่ายๆใครเจอปัญหาอยู่ ยังแก้ปัญหาไม่ได้ลองไปทำตามครับผมทำง่ายๆไก่จะไม่ค่อยซึมเยอะเท่าไหร่ครับผมถ้าไก่ยังแข็งแรงอยู่ถ้าตัวไหนมีอาการ ค่อนข้างหนักเนี่ยผมจะใช้วิธีการผ่าครับผมเนี่ย ง่ายๆครับผมก็ สำหรับน้องๆมือใหม่ คนที่ยังไม่มีประสบการณ์ ก็ลองไปทำตามได้ผมลองไปทำตามได้ก็อาจจะมีประโยชน์นะผมถ้าเราไม่รักษาเนี่ยยังไงก็ตายครับผมให้กินยาเนี่ยผมลองมาทุกยาแล้วผมใช้เวลานานมาก
นี่เห็นไหมครับเนี่ย หลังจากที่ผมล้างกระเพาะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานช่วงเย็นแล้วผมก็งดอาหาร เขา1มื้อแล้วก็มาขุนอาหารในช่วงเช้าเพราะผมล้างเมื่อวานตอนเย็น วันนี้เช้าผมก็มาให้เป็นอาหารมื้อแรกก็คือข้าวสุก อาหารมื้อแรกคือข้าวสุกครับผมให้ข้าวสุกเนี่ยไก่คึกครับผมกระพือปีกเนี่ย นะครับ ไก่กระเพาะไม่ย่อยเนี่ยรักษาง่ายครับผมเนี่ย ไม่ซึมครับผมไม่ซึมซึมนิดหน่อยมีการซึมนิดหน่อยตอนที่เขากระเพาะไม่ย่อยเนี่ยเขาจะซึมครับผมแต่ถ้าเราล้างออกเอาของเสียของปูดในกระเพาะเขาออกแล้วเนี่ยไก่ก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับผมเนี่ย เห็นไหมครับเมื่อวานเนี่ยซึม พอล้างให้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับไก่จะกลับมา คึกแต่ยังมีอาการหน้าซีดอยู่นิดหน่อยครับผมเป็นเรื่องปกติเพราะว่าไก่ป่วยเนาะ ครับผมนี่ ทำง่ายๆครับผมรักษาง่ายๆสำหรับไก่กระเพาะไม่ย่อยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยไก่ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยจะหนักครับผมจะเอากลับคืนไม่ค่อยได้อาการ ตามมาเยอะครับผมบางตัวถึงกับตายครับผมถ้าเรามาล้างเขาแบบนี้ไม่ตายครับผมเนี่ยยังไงก็ไม่ตายรักษาง่ายมากครับผมสำหรับไก่กระเพาะไม่ย่อย เพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาอยู่ รักษาไม่เป็นหรือว่าไงก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางได้ครับผมแนวทางรักษาได้ สามารถช่วยได้ครับผมไก่ราคาแพงๆเนี่ยเราไปปล่อยทิ้งเนี่ยเสียทิ้งเปล่าๆครับผมเนี่ยรักษา เห็นไหมครับเนี่ย รักษาง่ายมากตอนนี้เขาก็ผมดูเขาถ่ายหลังจากที่ผมให้ข้าวสุกไปผมจะขังสุ่มอยู่พักหนึ่งดูเขาถ่ายก็ถ่ายปกติย่อยได้ปกติ ครับผมเนี่ย ก็ทำตามง่ายๆครับผมก็ลองไปทำตามกันดูก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ